When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark.
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะเจ้าจีน
ครับผมเปิดอย่างนี้เจ็ดชั่วโมงครับ รายการเรานะฮะ
นะคะ ก็สวัสดีด้วยนะคะ
ยาวไป ครับผม
วันนี้เราสองคนอยู่กันที
จังห่วัดเชียงใหม่ครับ
ถูกต้องแล้วนะแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ อยู่กับทิพย์ศศิมาเวชอัสดรกุลค่ะ
และต้องปิติภาคมั่นกำเนิดครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่เจียงใหม่นะเจ้า
วันนี้ก็เป็นงาน Red Power Party นั่นเองนะฮะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับ
ถูกต้องซึ่งครั้งนี้เราเดินทางมาถึงที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ร้านสุขเกษมนั่นเองนะคะแน่นอนว่าวันนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ลิเวอร์พูลเตะกับ
ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะได้มาปาร์ตี้สุดมันรวมเหล่าสาวกหงแดงกันที่นี่แน่นอนนะคะ
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไง เรามาดูด้านหน้าของงานกันดีกว่าว่ามีอะไรให้ทุกคนมาได้สนุกกันบ้างนะคะ
ครับผม ด้านหน้าของงานเรานะครับก็เป็นผู้สนับสนุนของเราทั้งหมดเลยนะครับถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้งานเหล่านี้ไม่เกิดนะฮะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว ถูกต้อง
อย่างแรกเลยครับ ขอขอบคุณนะครับ หนึ่งแปดแปด asia นะครับ บริษัทบันเทิงชั้นนำของโลกเกมกีฬาออนไลน์ครับผม แล้วก็รวมไปถึงสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ โดยเบียร์ carlsberg แล้วก็เบียร์สิงห์นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงชมรมลิเวอร์พูลไทยแลนด์ด้วย
ถูกต้อง
นะฮะ แล้วก็มีทางด้านของร้านสุขเกษมแห่งนี้ที่เรามาจังห้วัดเชียงใหม่นะครับ
ใช่แล ว
แล้วบริหารงานจัดงานทั้งหมดโดยบริษัท IMUSIC ENTERTAINMENT นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ แน่นอนว่าเราเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่านเนี่ยมาจับมือร่วมการจัดงานดี
แน่นอนครับ
ๆ แบบนี้นะคะ จะต้องมีอะไรที่แบบสุด
อืม
Exclusive สุด ๆ แน่นอน
ใช่
อย่างนี้เนี่ยเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ดูเราสองคนอยากจะรู้แล้วว่าด้านหน้างานมีอะไรให้เขาสนุกกันบ้าง
ไปเลยไหมล่ะ
มาดูกันเลยค่ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธของ หนึ่งแปดแปด asia บริษัทบันเทิงชั้นนำของโลกเกมกีฬาออนไลน์นั่นเองค่ะ
ครับ เป็นบูธที่ต้องบอกว่าน่ารักอะ
เธอก็น่ารักทุกบูธทุกวันทุกครั้งที่เธออยู่กับฉันนะอ่ะพี่ต้อม
อ้าว วันนี้มีอะไรดีๆมานำเสนอบ้างครับ
อืม
ค่ะวันนี้ก็มีนะคะ ลูกค้าท่านใดก็สามารถมาลงทะเบียนนะคะ รับของรางวัลที่บูธของเราได้ จะได้เป็นนี่ค่ะ บัตรรางวัลพิเศษนะคะ มูลค่า สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เป็นเหรียญนี่ด้วยสามารถนำไปแลกเครื่องดื่มภายในงานได้ค่ะ
อืม ครับ อ๋อแลกใจได้ไหม ไม่ได
แลกขอเบอร์โทร้แลกใจ
แลกเบอร์โทรเดี๋ยวปะล่ะแหม
อ๋อ โอเคครับผม
ค่ะยังไงก็สามารถมาลงทะเบียนกันได้นะคะ
อื ม นะครับ ก็นี่ก็เป็นทางด้านของ หนึ่งแปดแปด asia นะครับเป็นบริษัทบันเทิงชั้นนำจากประเทศอังกฤษนะครับ
ใช่แล้ว
ต้องบอกว่าสนับสนุนลิเวอร์พูลเป็นฤดูกาลที่
อืม
สาม แล้วด้วยนะฮะ
ไฮโซสุดๆอ่ะนี่เป็นเพียงแค่บูธแรกเท่านั้นนะคะอย่ารอช้าเราเดินมาที่บูธต่อไปกันเลยดีกว่า
อืม นะฮะ ครับ อย่าใช้คำว่าเราครับ ให้เธอเดินไปคนเดียวนะฮะ
นี่ฉันอยากจะบอกว่าหลังจากนี้มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ
อ้าวงั้นไปสิครับ
ไปเลยค่ะและที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะนั่นก็คือจุดของการลงทะเบียนนั่นเอง
ใช่ครับ
อ่ะพี่ต้อมหนูอยากรู้ว่าพี่มีอะไรหลาย ๆ อย่างอยากจะถามสาวๆของเรา
ครับผมก็วันนี้ลงทะเบียนแล้วได้อะไรบ้าง
สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาลงทะเบียนค่ะ เราก็จะให้นี่เลยเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อที่อยู่แล้วเราก็จะเอาหางบัตรค่ะ หย่อนลงในกล่องเพื่อที่จะจับของรางวัลมากมายเลยนะคะสำหรับในงาน
อืม
แต่ว่ามีของรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือเป็นชิงตั๋วไปประเทศอังกฤษด้วยค่ะ
โอ้
ค่ะ แล้วก็
ไปดูลิเวอร์พูลถึงประเทศอังกฤษนะฮะอืม
ถูกต้องค่ะเป็นรางวัลใหญ่นะคะ แล้วก็เข้าไปในงานเนี่ยเราจะแจกในส่วนของเหรียญด้วยนะคะสีเหลืองเนี่ยเอาไปแลกเบียร์สิงห์กับน้ำดื่มนะคะส่วนสีน้ำเงินนี่เอาไปแลกเบียร์
ครับ อืม ครับผม
Carlsberg ได้ด้วยค่ะ
จุดลงทะเบียนจุดนี้นะครับ ถ้ามาปุ๊บลงปั๊บ รับคูปองหย่อนลงไป เอาไปลุ้นรางวัลข้างใน แถมได้เครื่องดื่มดื่มฟรีอีก
เอ อทำไมต้องพูดเราใส่อารมณ์ขนาดนั้นล่ะ
มันจริงจังไงน้อง
มันมี feeling มากเลยใช่ไหมพี่ต้อม
มันจริงจังมันไม่ได้หรอกต้องโชว์ power นิดนึง นะ <laughs> นะฮะ
<laughs> ตรงนี้นะคะนั่นคือบูธในเรื่องของสวยๆงามๆนั่นเองนั่นก็คือ
ครับ อ่าฮะ เรื่องของการเพ้นท์นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วก่อนที่เราจะเข้างานเนี่ยเราต้องมีลวดลายบนร่างกายนิดนึงนะคะนี
อยากเชียร์แบ่บให้ถึงใจถึงกลืน
เออเล่นจะ
เพ้นฟรีนะเธอ
จริงจริง
จริง
ไฮโซมากตรงที่มันฟรีเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มีหลายลายให้เลือก
แต่ว่าสีเจ็ดปีนะครับกว่าจะล้างออก
บ้าเหรอ เออเราถามสาวสวยดีกว่าว่ามีอะไรมีลายอะไรบ้างคะ
อืม
แฟนคลับของหงส์ลิเวอร์พูลท่านไหนค่ะที่มาถึงภายในงานวันนี้นะคะที่บอกว่าอยาก
ครับ
paint ฟรีนะคะวันนี้เชิญเลยนะคะมีให้เลือกหลายลายมากืเลยไม่ว่านะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของหงส์ของเรานะคะก็จะมีแบบนี้นะคะเป็น
อ ม อันนี้เป็นตาของ โอ้โห ทั้งหงแดง
ค่ะ
ทั้งประเทศอังกฤษ
แบบนี้สัญลักษณ์นะคะ
มีหมดเลย
ซึ่งซึ่ง paint เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะโชว์
อ่
ค่ะโชว์หน่อยอ่
นิดนึ
า
งเก๋เก๋
า
นะครับ
ค่ะเก๋ๆแบบนี้นั่นเองนะคะท่านไหนที่บอกว่ามาเชียร์บอลแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ได้
อืม
อ่าใส่เสื้อมาไม่ได้เตรียมเสื้อมานะคะ
เตรียมเสื้อมาอืม
วันนี้สามารถจะซื้อได้เลยที่หน้างานของเรานะคะ ตามราคานี่เลยนะคะ ตรงป้ายค่ะ
อืมมีทั้งเสื้อนะครับของชมรมลิเวอร์พูลไทยแลนด์มี
ค่ะ
wristband นะครับรวมไปถึงพวงกุญแจด้วย
ใช่ค่ะ
เยอะแยะมากมายนะครับก็มาช็อปกันได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นบูธของเครื่องดื่มสิงห์นั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว เราไปถามสาวๆดีกว่าว่าเฮ้ยเราต้องทำยังไงถึงจะได้เบียร์สิงห์ได้ไปทานนะคะอะยังไงบ้าง
วันนี้ อ่ะฮะ
ค่ะก็ง่ายๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ท่านไหนนะคะที่มีชิปสีเหลืองนะคะก็สามารถที่จะแลกเบียร์สิงห์เข้าไปในงานได้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้ววันนี้นี่ก็คือแจกตลอดทั้งงานเลยไหม
แจกตลอดทั้งงานเลยค่ะ ถ้าคุณมีชิปเยอะเท่าไหร่ก็เอามาแลกเราแจกหมด
อืม
ขอแค่มีชิปค่ะ
เอออยาก
ต้องบอกว่าไม่ใช่มีแค่เครื่องดื่มที่เป็นเบียร์อย่างเดียว
อืม
ค่ะเรายังมีน้ำดื่มด้วยนะคะ
มีทางด้านของ
เหรียญเดียวค่ะ ที่นี่แจกทั้งเบียร์ทั้งน้ำเลย
โอ้ย
เอ้ ยเลิศอ่ะ
สวยและยังใจดีอีกอ่ะเอาละครับมาแล้ว
และตรงนี้จุดจุดนี้นะคะ นอกจากเครื่องดื่มสิงห์แล้วเนี่ยเรายังมีเครื่องดื่มของเบียร์ Carlsberg ด้วย
แล้วมันจะทำให้การปาร์ตี้มันสนุกขึ้น
สนุกขึ้น
ดื่มแล้วจะมีทั้งอารมณ์และก็อร่อย
โอ้ยคือตอนแรกอ่ะคือตอนแรกมีอารมณ์นี่เราไปแล้วนะเราคิดแล้วแต่พออร่อยอ๋อโอเคโอเคโอเคนะฮะ
เอออารมณ์อะไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อร่อยอร่อยเออนะคะขอบคุณสาวๆด้วยค่ะ
ขอขอบคุณมากครับ
นี่พี่ต้อมเห็นข้างหลังน้องทิพย์ไหมอยากจะบอกว่าคนเยอะมาก
ครับผม บรรยากาศเริ่มมาคนเริ่มมากันแล้วนะ
เริ่มใกล้จะแบบว่ามีอารมณ์แล้วก็อร่อยละ
อืม เฮ้ยเธอมีอารมณ์นี่เธออย่าเน้นได้ไหม
ยังติดใจ ยังติดใจคาร์ลสเบิร์ก
ฉันมีอารมณ์แทนแล้วก็มีอร่อยด้วยนะเออเออ
เออ นะคะวันนี้เนี่ยจะบอกว่าน่าจะมันจริงๆแหละเพราะว่าวันนี้นอกจากจะมีได้มาเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วก็เตะกับสเปอร์ใช่ไหมเรามีกิจกรรมพิเศษนั่นก็คือสองสาวสุดฮอต
ครับผม แล้ว นะ ใช่แล้ว อือหือ
ในส่วนของคุณโบวี่อัธมาแล้วก็น้องหยาดหยาดทิพย์ราชปานั่นเองนะคะวันนี้จะมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ด้วย
ครับผม ใช่
แล้วใครที่ชอบในเสียงดนตรี
เป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับจากวงล็อกไม่เล็ก Nexus แล้วกันนะฮะเออติดตามกันได้ครับ
นะคะอ่ะ ใช่แล้วเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ไปเลย
จริงๆผมก็ รักลิเวอร์พูลมาตั้งนานแล้วฮะ
นะ
แต่ทุกทุกคนทุกพวกเราทุกคนที่มาในใส่เสื้อแดงหมดเลยซึ่งก็คงจะชัดเจนแต่วันนี้ผมต้องใส่เสื้อขาว เพราะผมเป็นตำรวจผมขอเป็นกลาง เดี๋ยวหาว่าลำเอียง
ของรางวัลก็คือหมวกแล้วก็เสื้อเจอร์ซี่นั่นเอง
ครับผมอย่างแรกเอาเป็นหมวกก่อนแล้วกันโอ้ ส่งตรงจากอังกฤษนะครับแท้ๆเลยนะครับคุณหยาดหยาดทิพย์ราชปาวและคุณบวีอัจมาชีวนิชพันธ์ขอเชิญได้เลยครับ มากมาก
Girl, look at that body. Girl, look at that body.
อย่าโบวี่โบวี่ ครับ
โอ้โห เป็นยังไงพี่ต้อม สุดฤทธิ์นะ
ก็จบลงไปแล้วครับแมตช์สุดมันระหว่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่ร้านสุขเกษมนั่นเอง
ถูกต้อง ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้อยากจะบอกว่าสนุกมากทั้งกองเชียร์อากาศก็ดีอาหารก็อร่อยเกมก็มัน
ครับผม อืม ครับผม
ไม่มีอะไรฟินเท่านี้แล้ว
สุดยอด
เออ
รวมทั้งสองคนนี้ที่มายืนนะฮะ
เฮ้ย
น่ารักมากเลย
ตลอดตลอดนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะงานของเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะกับหนึ่งแปดแปด
นะฮะ ครับผม
เอเชีย
แล้วก็เป็นทางด้านของ ลิเวอร์พูลไทยแลนด์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นค่ะ โดยเบียร์ carlsberg และเบียร์สิงห์นั่นเองค่ะ
รวมไปถึงทางด้านของ IMUSIC Entertainment นะครับ ที่เป็น
ถูกต้อง
ต้องบอกว่าเป็นหัวเรือในการจัดเลยนะ
ใช่ค่ะ
และสุดท้ายแน่นอนนะครับ ที่ลืมไม่ได้คือร้านสุขเกษมแห่งนี้นะครับ
เย้
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ถูกต้องนะคะ แล้วสำหรับใครที่เฮ้ยดูบรรยากาศในงานแล้วรู้สึกจะไป dance ไปสนุกกับเราแบบนี้
อือฮึ
ครั้งหน้านะคะ เจอกันได้ที่ร้านลิซึ่งวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ นัดของเชลซีปะทะลิเวอร์พูลนั่นเอง
ใช่ครับ ความสนุกแบบนี้ไม่ได้มีแค่ที่กรุงเทพนะครับ ยังมีอีกต่างจังหวัดด้วยนะอย่างเช่นทางด้านของภูเก็ตกับโคราชเตรียมตัวเอาไว้เลยนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ อยากจะรู้ว่านัดไหนไปที่ไหนบ้างนะคะ ติดตามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ที เอฟ ไทยแลนด์ นั่นเอง ที่สำคัญว่ายังไม่ได้มีแค่นี้ เพราะว่ามีไฮไลท์สุดพิเศษมากมาย
ใช
ไม่ว่าจะเป็นวง
่
Rock Nexus นะคะ แล้วก็สองสาวสุดสวยน้องหยาดและก็โบวี่ที่จะมาร่วมเดินแบบนั่นเอง
ใช่ครับ แล้วทั้งหมดในงานนี้นะครับ ผู้โชคดีจะรวบรวมตั๋วทั้งหมดนะครับ ชิงตั๋วไปประเทศอังกฤษไปดูลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลที่แอนฟิลด์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ประกาศผลในนัดหน้านี้แล้ว เพราะฉะนั้นใครจะได้ไปบ้างติดตามให้ดี
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ
อืม
ทิพย์ศศิมาเวชอัสดรกุลค่ะ
และต้องปิติภาคมันกำเนิดนะครับเราสองคนคงต้องกล่าวคำว่า
ค่ะ ขอบ
สวัสดีเจ้า
คุณค่ะ